ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ การเรียนปริยัติ3อย่าง มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ รับรู้รับฟัง การเรียนปริยัตินั้นมีอยู่3ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการแรก อาราคะโท ปริยัติ ท่านก็หมายถึงว่าการเรียนพระปริยัติธรรมเรียนคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เรียนไปเพื่อ ได้ลาภสักการะ คือหวัง มีลาภมียศนั่นเอง ในประการที่สอง นิทรณะปริยัติ ท่านก็แปลว่า เรียนเพื่อเป็นปัจจัย เพื่อที่จะ ยกตนให้พ้นจาก วัฏฏะสงสาร คือ เรียนปริยัติเพื่อที่จะ ไปถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง และในประการที่สาม ภัณฑาคาริกาปริยัติ นั่นก็หมายถึงว่า เรียนเพื่อเป็นครางพระปริยัติธรรม ท่านก็เปรียบเหมือนว่า นายครางผู้รักษา ทรัพย์สมบัติของ พระราชา อาราคาโทปริยัตินั้น แปล กันว่า ทำตัวเหมือนเป็นงูพิษบ้าง หรือว่า เหมือนกับคนที่จับงูพิษทางหางบ้าง คือจุดมุ่งหมายก็คือ การจับงูพิษที่หาง ก็จะถูกงูนั้น เกี่ยวตัวมาฉกเอาได้ ก็คือทำให้ถึงแก่ความตายได้ ฉะนั้นการเรียนปริยัติเพื่อลาภสักการะ ก็เท่ากับ การฆ่าตัวเอง เรียนเพื่อมุ่งหวังลาภ ไม่ใช่เรียนเพื่อ หวังเพื่อที่จะออกจาก วัฏฏะสงสาร ฉะนั้นท่าน จึง กล่าว เอาไว้ว่า สักกาโล กาปุริสัง ขันติ ซึ่งก็แปลว่า เรียนเพื่อ ทำตนเป็นงูพิษ ในประการที่สองเรียนเพื่อจะหนีทุกข์ และใน ประการที่สาม เรียนเพื่อเป็น คราง พระธรรม อาตมาภาพนำมาเจริญพรถึงการเรียนพระปริยัติธรรมทั้งสามประเภท เพื่อเอาไว้สดับสติปัญญา พินิจพิจารณาเจริญพร